ดูสดพรหมลิขิต EP 0.18 ช่องถ่ายทอดสดพรหมลิขิต EP 18 ดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP ดูสดพรหมลิขิต EP 0.18 ช่องถ่ายทอดสดพรหมลิขิต EP 18 ดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP นี่ขนาดยังไม่สารภาพความรู้สึกที่มีต่อกันระหว่างพุดตานกับพ่อฤทธิ์แฟนละครยังฟินขนาดนี้อย่างใน พรหมลิขิต EP 0.13 ที่ผ่านมายังมีหลายๆฉากที่แฟนละครต่างพูดในใจดังๆว่ารักเขาก็บอกเขาไปตรงๆเลยพ่อฤทธิ์และในพรหมลิขิต EP ล่าสุดวันนี้กำลังเดินทางมาถึงพรหมลิขิต EP 0.18 กันแล้ว ซึ่งในตัวอย่างพรหมลิขิต EP 0.17 พบว่าแม่กลิ่นยังคงหาเรื่องพุดตานอย่างไม่ลดละขณะที่พ่อฤทธิ์ ยิ่งมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพุดตานมากขึ้นส่วนแฟนละครก็ให้เตรียมหมอนไว้หลายๆใบด้วยนะเจ้าคะ เพราะน่าจะฟินหลายตอนเลยเจ้าค่ะว่าแล้วก็ไป ดูสดพรหมลิขิต EP 0.18 กันเลยนะอเจ้า เรื่องย่อพรหมลิขิต EP 0.14 พ่อฤทธิ์โป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูดสอนฟันดาบให้พุดตานเบลล่ารานี แคมเปญอย่างใกล้ชิดและชวนเธอไปเที่ยวงานจองเปรียงด้วยกันแต่กลับถูกปฏิเสธ พุดตานไปที่เรือนออกยาวิสูตรสาครอีกครั้งเพื่อไปแต่งหน้าให้น้องๆพ่อฤทธิ์ ทำให้เธอได้เจอกับแม่กลิ่นน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินแม่กลิ่นแอบได้ยินเกศสุรางเบลล่า รานีแคมเปญสั่งให้พ่อฤทธิ์ชวนพุดตานไปงานจองเปรียงให้ได้เพราะเป็นญาติกัน แม่กลิ่นจึงได้รู้ความจริงว่าพุดตานไม่ใช่ลูกเทวดาตามที่ยายกุยต้งเหน่งรัดเกล้าอามรดิต เชื่อเธอจึงนำเรื่องนี้ไปบอกยายกุยแต่ยายกุยก็ไม่สนใจ ขณะที่พุดตานปรึกษาอึ่งจ๊ะจ๋าแดนดาวยมาภัยคิดว่าพ่อฤทธิ์ต้องชอบตนแน่ๆ แต่ตนไม่พร้อมรักใครเพราะอยากกลับบ้านมากกว่าพ่อฤทธิ์ยังตามมาชวนพุดตานไปงานจองเปรียงอีกครั้ง เธอไม่ตอบรับเหมือนเดิมจนถึงวันงานพุดตานปรากฏตัวในงานทำเอาพ่อฤทธิ์ตะลึงไปเลย แฟนๆละครยังสามารถรับชมถ่ายทอดสดพรหมลิขิต EP 0.18 ได้ทางช่อง 3 HD และแอปพลิเคชัน 3 plus ได้ในทุกๆวันจันทร์วันพุธเวลา 20:30 น.นอกจากนี้ยังสามารถรับชมพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP ได้ที่แอปพลิเคชัน3 plus หรือเลื่อนลงไปด้านล่างสักนิดแล้วคลิกชมได้เลยจ้า มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิตน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต EP 0.18 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.18 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.18 รับชมถ่ายทอดสด มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต EP 0.1 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.2 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.3 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.4 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.5 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.6 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.7 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.8 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.9 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.10 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.11 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.12 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.13 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.14 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.15 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.16 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.17 รับชมละคร